อ่ะอัปเดตหน่อยค่ะเรื่องคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเรื่องราวของคุณแม่
ก็ตอนนี้ก็คุณแม่เขาก็คุยกับเจ้าหนี้อะค่ะแล้วก็เริ่มไกล่เกลี่ยกันแล้วเรียบร้อยเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย
ค่ะ อืม
เห็นก่อนหน้านี้ทางลูกหนี้คือติดต่อผ่านเราอย่างเดียวเลยเพราะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่เขารู้สึกว่าหนูน่าจะใจดีที่สุดหมายถึงว่าสามารถผ่านได้ง่ายที่สุดนะคะก็เลยติดต่อผ่าน
อะไรคะ
ตอนนั้นเรามีความเครียดกังวลอะไรไหมคะที่มีแบบว่าลูกหนี้ติดต่อมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าด้วยความที่แบบทางบ้านเราก็ไม่ได้มีฐานะรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ การที่แบบว่าเคยเป็นหนี้อะไรเราเคยเป็นอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกเครียดหรือว่าอะไรก็รู้สึก
แต่ว่าตกใจไหมคะที่แบบว่าคนติดต่อมาเยอะขนาดนี้
ตอนแรกตกใจมากค่ะแต่ว่าหลังๆก็เลยเริ่มรู้ค่ะว่าอ๋อมีปัญหาตรงไหนตรงไหน
ซึ่งเราก็ได้คุยกับคุณแม่ถึงเรื่อง
อืม
ได้คุยค่ะได้คุยเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี้ไหมคะ
เออ
เราจัดการ
อย่างก่อนที่มันจะเป็นข่าวเราได้คุยกันในครอบครัวก่อนไหมครับ
ไม่ได้คุยค่ะก็เลยไม่รู้เรื่องก็เลยมารู้เรื่องพร้อมกับพี่ๆตอนที่เขา
เออ
ที่เป็นข่าว
เป็นข่าวค่ะหนูก็เลยตกใจ
แต่เราคือเรารู้มาก่อนไหมคะว่าแม่เขาทำธุรกิจแบบนี้นะอะไรอย่างนี้อะไรอย่าง
อืม
หนูไม่รู้ค่ะคือปกติเวลาถามแม่เราจะคุยกันเรื่องแบบสบายดีไหมกินข้าวหรือยังเงี้ยเราจะไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องของงานค่ะ
เงี้ย อืม อืม
อย่างตอนนี้เรา
อย่างพอ
support คุณแม่ยังไงบ้าง
เออ ช่วยยังไงบ้าง
ตอนนี้ใช่ไหมคะก็คุยกับคุณแม่ค่ะเพราะว่าให้กำลังใจเพราะว่าด้วยปัญหาที่มันมีหลายๆเรื่องค่ะก็ให้กำลังใจคุณแม่ค่ะแล้วก็คอยหาทางออกให้ท่าน
แต่
เท่าที่ช่วยได้
อืมอืม
อ่าฮะแต่คือยืนยันว่ายังไงคุณแม่ก็คือเรียกว่าจะใช้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนี้หรืออะไรเคลียร์กับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้คือคุณแม่เขาบอกแล้วนะคะว่าคุณแม่เขาไม่ได้หนีแล้วก็คือขอเวลากับเจ้าหนี้นิดนึงค่ะเพราะว่าเราต้องหาเงินไปใช้ค่ะ
ลูกหนี้เนาะ
อืมกับแนทล่ะคะได้คุยกันไหมคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างอย่างเงี้ย
คุยค่ะ กับน้องก็คุยกันตลอดค่ะเพราะว่า เราจะเป็นตัวกลางที่ผ่านไปบอกแม่อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ตอนแรกๆเลยคือแม่กับน้องเขาไม่ได้คุยกันค่ะ
อืม
แต่น้องดูค่อนข้างเครียดกว่า
ตอนนี้ เออ
น้องค่อนข้างเครียดกว่าอาจจะเป็นเพราะน้องทำหน้าแบบ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมคะเขาก็เลยดูเครียดกว่าจริงๆเขาเป็นคนชิลๆมากเขา
เออ
อ่า
ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นค่ะ
แต่ตัวน้องเองได้คุยกับคุณแม่ยังคะตอนนี้
เออ
ตัวแนทใช่ไหมคะตอนนี้คุยกันแล้วค่ะ
ตัวแนท
อ่
คุยกันแล้ว
อืม
า
ค่ะในเรื่องของชั้นศาลอะไรเงี้ยมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือช่วยดูแลไหมคะ
ไม่มีไม่ได้เกี่ยวกับชั้นศาลเลยค่ะคือระบบของศาลนะคะมีแม่แล้วก็คุยกับเจ้าหนี้เท่านั้นแหละค่ะ ไม่ได้เอาตัวน้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
ตัวนิต้าเองได้มีโอกาสคุยเคลียร์กับเจ้าหนี้แทนแม่ไหมหรือว่าไม่
คือเจ้าหนี้เขาเคยโทรมาหาหนูแล้วค่ะแล้วก็คือด้วยความที่เราก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนะคะเราก็สามารถตอบได้เท่าที่เรารู้ค่ะ
อืม อืม
เราตกใจไหมอยู่ดีคนก็โทรมาทวงหนี้เรา
หนูตกใจตอนแรกหนูนึกว่าเขาจะติดต่องาน เพราะหนูขึ้นหัวในจีเป็นรูปตัวเองเอ้ยเป็นเบอร์โทรตัวเองค่ะ
เออเออ
ไม่เป็นไรค่ะก็คือ หนูมั่นใจว่าทุกบ้านก็มีปัญหาค่ะก็คือแค่หาทางออกแค่นั้นเลยค่ะเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินเป็นเรื่องปกติค่ะเรายืมเข้ามาเราก็ต้องใช้ค่ะ
เออ
อืม
เรียกว่าตอนนี้ก็คือกำลังหาทางออกที่ดีที่สุดแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ต้องขอเวลานิดนึงนะคะ
อืมแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบมาถึงตัวเรากับแนทอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
หนูว่าไม่มีเลยค่ะด้วยความที่ คุณแม่เขาก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะคุณแม่เขาไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้กล่าวให้เรารู้ก่อนมันก็เลยรู้สึกว่า แค่ตกใจนะจุดๆนั้นค่ะแล้วก็หาทางแก้แค่นั้นก็ไม่ได้แบบเครียดอะไร
อืม
คือยังมีงาน
มาก
อืม
ติดต่อมาป ปกติไม่ได้เสื่อมเสียจน่ถึงมีคนยกเลิกงานไม่มี
ใช ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ
อืม
เรียกว่าตอนนี้ในบ้านหนูเหมือนเป็นตัวกลางประสานทุกอย่างเลยไหม
ใช่ค่ะหนูเป็นคนที่อยู่ตรงกลางค่ะแล้วก็มีก็คือถ้าแม่บอกมาหนูก็บอกน้องเลยแต่หลังๆนี้คือเขาเริ่มคุยกันแล้วค่ะ
เอาจริงๆคุณแม่บอกเราขอโทษหรืออะไรไหมคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่คุณแม่บอกว่าไม่จริงๆอ่ะไม่อยากให้หนูกับน้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ค่ะก็พอเห็นมีข่าวค่ะแม่ก็เลยได้ไปออกรายการกับพี่หนุ่มอะไรอย่างนี้แต่แม่ก็คือพูดได้ชัดเจนเลยค่ะว่าเราสองคนไม่ได้รู้เรื่องด้วยแต่ณจุดนี้เราสองคนเป็นลูกค่ะ เราก็ต้องรับรู้แล้วก็ช่วยแก้ปัญหา
คือเขาก็รู้สึกผิดใช่ไหมคะกับสิ่ง
เขารู้สึกผิดมากเพราะว่าตอนแรกธุรกิจมันไปได้ดีอะค่ะมันไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเจอโควิดอะค่ะแต่เราจะโทษโควิดอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าทำอะไรเราก็ต้องวางแผนนะคะมันเป็นเหตุสุดวิสัย
อืม
มีทำธุรกิจก็เกิดเรื่องขึ้นมาก็ไม่เป็นไรค่ะก็หาเงินใช้หนี้
มีนิต้าคุยกับแม่ไหมว่าแล้วถ้าหลังจากนี้ล่ะเราแม่จะเดินหน้าธุรกิจอย่างนี้ต่อยังไงต่อ
อ๋อหนูคุยกับแม่แล้วค่ะด้วยตอนนี้ค่ะคุณแม่เขาก็มีการไกล่เกลี่ยกับทางชั้นศาลอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็ถามว่าจะเอายังไงต่อคุณแม่เขาบอกว่าเขาจะสู้ค่ะเพราะว่า
อ่า
เงินน่ะ หาได้เขาบอกว่ายังไงเขาก็หาได้
อืม
เขาสามารถที่จะหาได้
ก็คือแม่ยืนยันว่า
อย่างก่อนหน้านี้ในหลายคนจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์ของแนทกับคุณแม่ที่ดูเหมือนมีปัญหา
อ๋อค่ะตอนนี้เขาคุยกันแล้วค่ะ no problem ค่ะคือชิล
แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาก็คือมีปัญหากันจริง
จริงค่ะมีปัญหากันค่ะก็คือ น้องไม่รับรู้คือด้วยความที่เราไม่ได้รับรู้อะไรเลยแล้วก็เขาก็มีปัญหากันมาช่วงก่อนหน้านั้นแล้ว
เออคืองอนเงินกับคุณแม่หรือยังไงหรือไม่เข้าใจกันอะไรยังไง
เขางอนแค่ค่ะเพราะด้วยความที่แม่กับน้องนิสัยเหมือนกันนิสัยก็คือเป็นคนใจร้อนทั้งคู่แล้วเขาน้องหนูก็พูดเร็วแม่หนูก็พูดเร็วค่ะแล้วเขาคุยกัน
อ๋อ
ต่างฝ่ายก็พูดเร็วใช่ไหมคะอีกฝ่ายหนึ่งก็พูดเร็วก็คือฟังกันไม่รู้เรื่องอารมณ์ร้อนทั้งคู่
ก็คือไม่มีใครฟังใครกันเลยมีแต่คนจะพูด
ใช่ค่ะคือ ที่บ้านมีหนูอยู่คนเดียวค่ะก็คือถ้าที่ฟังค่ะก็ฟังทั้งสองฝ่าย
ที่ฟัง เพราะมันเพราะเหตุการณ์นี้มันเข้ามามันทำให้รู้สึกว่ารักกันมากขึ้นมาเหมือนกับพี่สุ
ๆอย่าง
หนูรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตทำให้หนูเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะเพราะว่า หนูก็ด้วยความที่เป็นเด็กที่อยู่ในโลกของดิสนีย์ที่แบบว่าก็ชิลๆเป็นก็ไม่ได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่พอเริ่มประกวดนางงามพอเริ่มรับรู้ปัญหาอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูเก่งขึ้น
อย่างเราเองเป็นคนกลางรู้สึกลำบากใจบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่หนูเป็นผู้ชอบฟังค่ะเวลาใครเล่าอะไรมาแล้วก็ ฟังแล้วก็สรุปใจความสำคัญให้เขาแล้วก็บอกอีกทีนึงว่าอ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนี้ชิลเพราะด้วยความที่เราแกะแพดเชื่อมโยงเราเก่งค่ะเราก็เลยชิลๆใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าเรียกว่า อ่าเรียกว่าใช้คำว่า ภาษาลอยล้าวแหละทุกอย่าง อ่า
เอาจริงๆนี่จะเคลียร์หมดภายในกี่ปีแม่ได้ให้คำมั่นสัญญาไหมคะ
หนูไม่แน่ใจว่าจะสามารถหมดในกี่ปีนะคะแต่คือตอนนี้เขาก็เริ่มใช้ บางส่วนแล้วนะคะใช่ค่ะเท่าที่เขาหาได้
จาก 100% นี่ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่คะ
90นู่นนะคะหนูว่า
นะ
น่าจะเยอะอยู่
เออ
เพราะเราไม่กล้าตอบแบบตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวถ้าสมมติท่านเจ้าหนี้เขาไม่ได้ยินแล้วเขาจะบอกว่าเออยังไม่ได้ใช้ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือยืนยันว่าถ้าเคลียร์หนี้หมดแม่ก็เดินหน้าธุรกิจต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือแม่หนูเป็น fighter อยู่แล้วค่ะด้วยครอบครัวเราแบบถูกเลี้ยงมาแบบเป็น
อ่า
fighter มีปัญหาก็แก้เดินหน้าต่อไปไม่เครียด
เอา
เรื่อง
มุ่งมั่น
จริงกลัว
ความเชื่อมั่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบอกแม่ไง
ความเชื่อมั่นด้านไหนคะ
ในเรื่องของความเชื่อมั่นของคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับแม่ต่อ
ของคนอื่นๆที่จะเข้ามาทำงานด้วย
อ๋อหนูว่าเรื่องนี้เป็นความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่ เวลาเราทำธุรกิจอะค่ะ ถ้าเราคุยกันดี เวลามันล้ม เราก็สามารถปรับความเข้าใจได้ แต่ธุรกิจที่แม่ทำอะค่ะ คือตอนที่เขาพูดเขาก็บอกว่าเขาเน้นกำไร เขาไม่ได้คิดว่ามันจะถูกมันจะแบบมันจะพับลงมาแบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยมีปัญหากัน
โอเคก็เรียกว่ามันก็ทิศทางมันก็ดีขึ้นแหละเนาะ
ใช่หนูว่าทิศทางมันก็ดีขึ้นค่ะ แต่จ้างงานหนูกับน้องได้นะคะ
<laughs> โอเคยืนยันว่าเรากับน้องเหมือนเดิม
ใช่ค่ะคือที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ ด้วยความที่มีคุณตาคุณยายอะค่ะ แล้วก็มีน้าเนี่ยที่คอยคุยกันตลอดเวลามันทำให้บ้านเรารู้สึกว่า สนิทกันมากขึ้นจากที่สนิทกันแล้วคือแบบตอนนี้คือกลมมากค่ะ
โอเคค่ะ